もう一口食べてごらんね。
วันนี้เราอยู่ในฮีโร่ Artillery นะ แต่เป็น mod ตัวละครนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่เริ่มเว้ย อย่า5 นาทีก็คอนนะน้อง ออกอันนี้ก่อนดีกว่า
チョコ分けてあげますね。
ดีมานา
おやつタイム。
ออกดีมานาก่อนดีกว่า โอ้โห Artillery เว้ย
改良を重ねた
นี่กูไม่เก่งหรอกครับแต่โน้ตหนึ่งนะโอเค
これって
ไม่เริ่มเว้ย
改良を重ねた成果を見せてあげるから。
เริ่มทำไมเราน้องเอ้ย
平気平気。やっぱりお家のご飯が一番ね。
ยิง ยิง ยิง
もう一口食べてごらんね。
ปุ๊บปุ๊บ
平気平気。
เฮ้ยไม่มันเลยเว้ย
トリックアトリート。
ขอบกล้าเล่นอีกเด้กล้าเล่นน่ะกล้าเล่นมีเปล่ากล้าเล่นน่ะปุ๊บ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 อย่ายิงไม่โดนเลย
おやつタイム
ยิงไม่โดนเลย เบี้ยง ขอคีบ
平気平気。
สวย
トリート。
อะไรเลยไอ้สัตว์
もう一口
มึงกดอาวุธกูไม่ได้เว้ยกูไม่ตีเว้ยกู skill
平気。
มึงกดตีไหนสัตว์มึงกดตีกูโอ้
トリックアトリー
โหไม่ให้กูเก็บอ่ะ
ト。トリックアトリート。
ดึงมาดิเพื่อนเนี่ย เออมันต้องอย่างนั้นดิวะ สัตว์ปากกว่าตรงนี้
終わってないよ。
โอ้ยพวกกูมีคาร์มิตี้อยู่เว้ย ไม่กลัวแพ้เว้ย
改良を重ねた成果を見せてあげるから。
อะไรเดี๋ยวไอ้สัส
お菓子食べてもいい
ก็ยิงกูเลยโอ้ยอย่ากูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้ว ขอคลิปหน่อย ขอคลิปหน่อยได้คลิปอีก
タイムまだ終わってないよ。
ปุ๊บ มันนาค่าจะเต็มนะมันนาค่า
やっぱりお家のご飯が一番ね。おやつタイム
ขอคลิป ดึงไม่โดน โอ้ยเมื่อไหร่จะบวกกันเนี่ยไอ้ช้างสไลด์มาเด้
もう一口食べてごらんね。
ดึงมันมาเพื่อน ดึงมันมาเดโวเลอร์
成果を見せてあげるから。
โอ้ยเฮียยิงเว้ยแซน โอ้โห โดนแล้วทีมกูเฮ้ย
トリックアトリート。
โอ้ยเฮีย เฮ้ยทีมกูโดนแล้ว อะไรช้างเหรอมึงช้างเหรอ เอาโดนทันเดอร์มิงเกอร์ว่ะทันเดอร์ตัวซวยว่ะทันเดอร์ ตัวซวยว่ะ โอ้ยเฮีย โอ้ยไม่เดี๋ยวตัวจะตาย
トリックアトリート。
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูเนี่ยจะตายเฮีย ขอทันเดอร์ดิ ขอทันเดอร์เน้นๆดิโอ้ยเฮีย
もう行くの？もう一口食べてからね。
โอ้ยมันจะเอากู มึงอะไรจะเอาพี่เหรอน้องทันเดอร์มิงเกอร์ กลับเว้ย
トリックアトリート、トリックアトリー
รอไงแซ่
ト。もう行く
รอไง
の？もう一口食べてからね。
เออ แล้วกูรอดด้วยไง
やっぱりお家のご飯が一番ね。
เชี่ยอะไรล่ะสัตว์
平気平気。
คูไหมเนี่ยเพื่อนมันคุ้มไหมเนี่ย มันคุ้มไหม
もう行くの？
มันคุ้มเปล่า
もう一口食べてからね。
โอ้ย สามมันซื้อหวานมาเลยวะ โดนไหมไม่โดน
もう一口食べてからね。
กดตีหน่อยไอ้แซ่ ยิงไปดิ
平気平気。
เฮ้ยเด้อเด้อไอ้เด้อไอ้เด้อ
これって
ไอ้เด้อแตกสอง
お菓子食べてもいい
โอ้ มึงไปอยู่ในบ่อเลยไหมอยู่หลังป้องขนาดนี้ บวกหน่อยบวกจะได้ตังค์เด้ มันจะเกิดแล้ว
平気平気。
เอาคันเดอร์ ไม่กลัวนะกูไม่ได้กลัวมึงนะกูบอกไว้ก่อนนะ กูไม่ได้กลัวนะ แม่ เฮ้ยโดนเชี่ยอะไรเนี่ย โดนใบเหรอ โดนใบว่ะ
お家のご飯が
ถอยหลังมาก่อนแล้วค่อยโจมตี อะไรช้างเหรอไอ้ซี่คิดว่าถึกเหรอฮะ
一番ね。
ขวานตีเลย อุ้ยไม่เลยไม่ออก
見せてあげるから。
โอ้ยไปไหนเนี่ย
やっぱりお家のご飯が
มึงจะไปไหนเลยไอ้แซ่
食べてからね。
ปุ้ม ปุ เชี่ย เฮีย เลมอนเนนเลมอนเนน
やっぱりお家のご飯が一番ね。
อะไรมึงเคี้ยวมึงจะหลบโอ้ย ช่วยกูด้วยเฮีย
お腹いっぱいかけて力つけないとね。
ไหนก็ตายเลยครับ เฮ้ยขอ ตัดขอช้างก็ได้วะ ขอช้างก็ได้ กูขอช้างหน่อยไม่ได้เหรอวะ
改良を重ねた成果
เออ
見せてあげるから。
เอออ่ะ
もう一口食べてからね。
บูม เอาโดนด้วยไงเอา
トリックアトリート、トリックアトリート。
กูมันคอนแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ได้คอนแล้วพวกมึงอ่ะ มา
もう一口食べてからね。
พร้อมพร้อม กูพร้อมโจมตีบูม
見せてあげるから。
บูม บูม โอ้ โอ้ ไอ้มึงจะไปไหนมึงคิดมึงล่อเหรอไอ้สัส
ไปอยู่ด้วยกันเลย
มึงคิดมึงจะล่อเหรอฮะ มึงคิดมึงจะล่อเหรอ เอ้ยอันตีวะอันตีวะ บูม จิ้ว ปูมปูม ทันเดอร์มิงเกอร์
おやつタイムまだ終わってないよ。
ไอ้ขวานซะ ตัด